สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูเป้นะคะ กับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ หน่วยที่ 5 กันแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่มีอะไรบ้างนะคะ อาหารหมู่ที่ 1 นะคะ เด็กๆ เป็นอาหารเกี่ยวกับโปรตีนนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ อาหารหมู่ที่ 2 นะคะ เป็นอาหารเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อมานะคะ เป็นอาหารหมู่ที่ 3 นะคะ เด็กๆ เป็นอาหารเกี่ยวกับเกลือแร่ค่ะ นะคะ เป็นอาหารหมู่ที่ 4 นะคะ เด็กๆ เป็นอาหารเกี่ยวกับวิตามินนะคะ ต่อมานะคะ เป็นอาหารหมู่ที่ 5 นะคะ เป็นหมู่สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นอาหารเกี่ยวกับไขมันนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆ เราจะมาดูกันนะคะว่าอาหารหมู่ที่ 1 นะคะ มีอะไรบ้าง และมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อาหารหมู่ที่ 1 ก็จะมีจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ มีไข่ มีนม และถั่วต่างๆนะคะ เด็กๆ อาหารหมู่ที่ 1 มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไงบ้างคะ 1. ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต 2. ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย 3. ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเรานะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เป็นอาหารหมู่ที่ 2 นะคะ คาร์โบไฮเดรต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อาหารหมู่ที่ 2 นะคะ มีอะไรบ้าง มีจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมันนะคะ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่2มีอะไรบ้างคะเด็กๆ 1ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ เพื่อให้ร่างกายสามารถทำงานได้ 2 ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เป็นอาหารหมู่ที่3นะคะ เป็นเกี่ยวกับแร่นะคะเด็กๆ อาหารหมู่ที่3เป็นจำพวกอะไรเอ่ย เป็นจำพวกผักต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของอาหารหมู่ที่3มีอะไรบ้าง 1. ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานเชื้อโรคได้นะคะ 2. ช่วยให้อวัยวะต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ 3. มีกากใยมาก ทำให้ลำไส้ทำงานปกติและขับถ่ายได้ง่ายนะคะ เด็กๆคนไหนไม่ทานผักบ้างคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ทานผักนะคะ จะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นอาหารหมู่ที่4แล้วนะคะ เกี่ยวกับวิตามินนะคะเด็กๆ อาหารหมู่ที่4เป็นจำพวกอะไรเอ่ย ผลไม้ต่างๆนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของ อาหารหมู่ที่4กันนะคะ 1. ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานเชื้อโรค 2. ช่วยให้อวัยวะต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ 3. มีกากใยมาก ทำให้ ลำไส้ทำงานปกติขับถ่ายได้ง่ายนะคะ เด็กๆคนไหนไม่ทานผลไม้ไหมคะ เด็กๆจะต้องทานผลไม้ให้ หลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรง และ มีความต้านทานโรคได้ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นอาหารหมู่ที่5นะคะ เกี่ยวกับไขมันนะคะ อาหารหมู่ที่ 5 นะคะ มีจำพวกน้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ต่างๆนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่ 5 นะคะก็คือ 1. ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ 2. ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย 3. ช่วยดูดซึมวิตามินชนิด ละลายในไขมัน ได้แก่วิตามิน A D E และ K นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆเราจะมาดูอาหารไม่มีประโยชน์และอาหารที่มีประโยชน์กันนะคะเด็กๆ อาหารไม่มีประโยชน์ เช่น แฮมเบอร์เกอร์ โดนัท ลูกอมต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำอัดลม เฟรนช์ฟราย พิซซ่า นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆรับประทานเยอะนะคะ จะทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะ และทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เราจะมาดูอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรากันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของเรานะคะก็คือผลไม้ ผัก เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ และสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ โดยเฉพาะวัยของเด็กๆนะคะ ก็คือเราจะต้องดื่มนมทุกวันนะคะเด็กๆ เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆนะคะ แข็งแรง และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆให้กับเด็กๆได้นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นะคะเด็กๆ ว่าอาหารแต่ละหมู่มีอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ วันนี้ครูเป้ก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ดูแลสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย